สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ชัย
ดีค่ะ
สวัสดีวิภา เอาลูกมาส่งศูนย์เด็กเล็กเหรอ
ครับนี่ถ้าไม่มีศูนย์เด็กเล็กผมคงลำบากกันแย่เพราะว่าวิภาต้องมาทำงานที่แผนกศิลปะประดิษฐ์ด้วยเหมือนกันครับ
อ๋ออยู่ศิลปะประดิษฐ์ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราฝึกงานอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่า
ตอนนี้อยู่ศิลปะประดิษฐ์ค่ะ แล้วก็คิดว่ากำลังจะตัดเย็บเสื้อผ้าเพิ่มเติมค่ะ
ดีแล้วนะฝึกไปหลายๆอย่างจะได้มีรายได้เสริมให้กับครอบครัวเรานะ
ครับ
ดีมาก
ขออนุญาตครับ
เชิญครับ สวัสดีจ้ะเป็นไงดอกไม้ขายดีไหมขายดีนะ แล้วดอกนี้ใช้เวลาทำนานไหมเนี่ย
ประมาณสองสามวัน
สองสามวันโอ้ต้องใช้ความละเอียดมากเหมือนกันนะ
สวัสดีค่ะ
ดีจ้ะ ชุดฝึกงานมากไหม
มานมากค่ะ
แล้วต้องหน่วยหกร้อยชุดเสร็จหรือยังเนี่ย
ตอนนี้กำลังทยอยส่งค่ะ
ทยอยส่งนะดูแลคุณภาพให้ดีแล้วกันนะ
ค่ะ